สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะแขกรับเชิญ VIP ที่วันนี้เปิดบ้านให้เรามาพูดคุยนะคะท่านพันเอกเศรษฐพงค์มะลิสุวรรณค่ะประธานกรรมการกิจการโทรคมนาคมกสทช.นะคะขอบพระคุณมากเลยนะวันนี้เปิดบ้านให้นะคะจะได้มาพูดคุยกับท่านเศรษฐพงค์ด้วย
ห้ามเรียกท่าน ให้เรียกพี่มาร์ค
โอ้ วันนี้มาที่บ้านนะเลยขออนุญาตนะคะ
ห้ามเรียกท่านครับ
พี่มาร์ชโอ้ชื่อเล่นนี่แบบว่า
เกิดเดือนมีนา
อ๋อเลยเป็นพี่มาร์ชแต่คนจะแบบพี่ smart แต่ว่าก็ดูว่า smart ด้วย
ไม่ค่อย smart เท่าไหร่
<laughs> นะบ้านหลังนี้ที่บอกว่าไม่ได้เปิดให้ใครมาครั้งแรกเลย
เป็นครั้งแรก แล้วไม่เคยคิดจะเปิดด้วย เพราะว่าบ้านไม่เคยจัดให้ใครมาดู
โอ้ย
คือเข้ามานอนอย่างเดียว นอนเล่นกลิ้งกับหลานเล่นกับหมาอะไรอย่างนี้ไม่เคยที่จะ คิดว่าจะมีแขกมานั่งซีเรียสคุย
นะ
หรือมานั่ง
เดี๋ยววันนี้เราคุยแบบไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสนี่เป็นครั้งแรก
นะคะ
ที่ แหม
โอ้โห
มี แขกพิเศษที่จะ
เป็น VIP จริงๆ
VIP จริงๆ
นะคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยขออนุญาตเข้าไปในบ้านไปนั่งพูดคุยนะคะตามมาเลย
ได้ เชิญเลยครับ
คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะทิพย์นั่งอยู่ในห้องรับแขกนะคะของบ้านพี่มาร์ชวันนี้ได้โอกาสนะให้เกียรติมากนะคะให้เรียกว่าพี่มาร์ชเข้ามาในนี้ทิพย์ทราบมาว่าไม่เคยเปิดบ้านให้ใครมาก่อนและไม่คิดจะเปิดบ้านให้ใครด้วยต้องกราบขอบพระคุณโหวันนี้นะให้บุกเข้ามา
ยินดีครับ
บ้านสวยมากค่ะ
ก่อนเนี้ยมีบ้านหลังเดียวช่วงประมาณสัก3 ปีที่แล้วคุณพ่อก็สร้างบ้านไม่อยากให้ลูกไปไหน ถ้าอยากให้ลูกทั้ง3 คนเอาครอบครัวอยู่ด้วยกันทั้งหมด
ก็คือเป็นเหมือนครอบครัวใหญ่เลยคือคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านหลังข้างๆ
ครอบครัวใหญ่เลย ครับ
แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือว่าพี่มาร์ชอยู่กับครอบครัวแล้วก็ยังมีน้องๆกับครอบครัวด้วย
มี น้องๆน้องสาวมีหลานด้วย
วันนี้ให้เกียรตินะคะบุกเข้ามาในบ้านเดี๋ยวจะได้ขออนุญาตไปเดินทุกซอกทุกมุมแต่ว่าก่อนอื่นมานั่งคุยกันก่อนให้คุณผู้ชมได้รู้จักนะคะว่าก่อนที่จะมาเป็นนะคะพันเอกเศรษฐพงศ์ในวันนี้สมัยตอนเป็นเด็กชายมาร์ชค่ะเด็กๆมันยังไงบ้างคะซุกซนหรือว่าเรียบร้อยหรือเป็นยังไงคะ
เป็นคนเรียบร้อย แต่ว่าขี้เกียจเรียนหนังสือ
ขี้เกียจเรียนหนังสือแต่เรียนหนังสือเก่งมากแล้วยังไงถึงเรียนเตรียมอุดมได้
ก็เลย จริงๆมากลับตัวตอนประมาณม.1 เหมือนกับอยู่ๆมันคิดขึ้นมาว่าดูแล้วท่าทางจะแย่
พอมาเรียนเตรียมอุดมเสร็จแล้วก็มาสอบเข้าโรงเรียนนายร้อย ตอนช่วงเรียนโรงเรียนนายร้อยค่ะ โอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่าก็เรียนอยู่อันดับต้นๆระดับเกียรตินิยมเหรียญทอง
ครับ เข้าปีหนึ่งก็โดนซ่อมหนักมากเลยก็เรียนบ้างไม่เรียนบ้างอะไรเงี้ยพอปี2ปี3ไปเจออาจารย์ท่านที่จริงก็เป็นเพื่อนคุณพ่อเตรียมทหารรุ่นหนึ่งเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยท่านก็จบปริญญาเอกทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้าสื่อสารท่านก็อธิบายเรื่องนาซาท่านไปทำวิจัยก็เลยแบบใฝ่ฝัน
ค่ะ
บอกต้องเรียนปริญญาเอกบ้างพี่ก็เลยตั้งใจเรียนเพื่อ จะต้องเอาปริญญาเอกให้ได้มันต้องใช้ต้องเอาทุนเขาไม่มีตังค์โอ้โหมันเป็นไม่รู้กี่ล้านใช่ไหมพี่ก็เลยตั้งใจเรียนเพื่อที่จะเอาให้ได้คะแนนสูงที่สุดในวิศวกรรมไฟฟ้าพี่ก็ได้อันดับหนึ่งก็ได้เกียรตินิยมเหรียญทองก็เป็นเหรียญทองจริงๆ
โอ้โหนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เริ่มจะเห็นภาพของการที่จะมาเป็นนายทหารด้านสื่อสาร
คือตอนแรกพี่ก็อยากเป็นนักรบเพราะว่านักเรียนนายร้อยส่วนใหญ่เรียนเก่งๆจะต้องเป็นราบม้าปืน
ใช่ก็ต้องเป็นเหล่าล่ามแบบนั้นค่ะ
ต้องแบบเป็นผบ.ทบ.ต้องเป็นเสทบ.ต้องเป็นเหล่ารบแต่ปรากฏเราคิดไม่เหมือนคนอื่นเราอยากจะทำอะไรที่มันไม่ต้องเหมือนคนอื่นแตกต่างจากคนอื่นเราจะได้เป็นหนึ่งได้ไม่ยากในทางนั้น
ค่ะ งานที่พี่มาร์ชทำทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์อยู่มากสิ่งเหล่านี้มันมากันยังไงคะ
พี่ชอบอ่านหนังสือพอเราอ่านหนังสือเล่มหนึ่งพวก Third Wave เราก็แบบเฮ้ยมันจริงเหรอ
คลื่นที่3
มันจริงเหรออีก20ปีหรือ15ปีข้างหน้าเราจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวเรารู้ตำแหน่งเราจะรู้ทุกอย่างเราจะหาข้อมูลได้ทั่วโลกตอนนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตแต่ปรากฏหนังสือพวกนี้ดันเขียนบอกว่าในอนาคตทุกคนจะมีเครื่องมือพวกนี้หมดเลยดูทุกๆ5ปี10ปีที่มันพยากรณ์มันเป็นจริงหมดเราก็เลยตื่นเต้นกับการอ่านหนังสือพวกนี้
เนี่ยอย่างเขาบอกอีกหน่อยเนี่ยค่ะโทรศัพท์เนี่ยไม่ต้องเป็นเครื่องละอยู่ในฝ่ามือเรา
ไม่ละ ใช่
แบบนี้พี่มาร์ชว่าจะเกิดขึ้นจริงไหมคะ
มันเกิดแล้วเพียงแต่มันยังไม่ออกมาขายเช่นโทรศัพท์เป็นพลาสติกบางๆสี่เหลี่ยมแล้วพอแตะปั๊บซอฟต์แวร์มันขึ้นมาปุ๊บแล้วพับเก็บ
ความสนใจด้านโทรคมนาคมเป็นการนำพาและเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการเป็นชายชาติทหาร แล้ววันหนึ่งก็ลาออกเพื่อที่จะมาทำงานโทรคมนาคมยังไงคะ
คือพอเราเป็นนายทหารสื่อสาร ทหารสื่อสารก็เป็น สนับสนุนการรบ ใช่ไหมฮะมันไม่ใช่เป็นหน่วยหลักเป็นการรบเราก็น่าจะหยิบจุดที่เราแข็ง มาเป็นตัวนำชีวิตเราปรากฏว่า ในช่วงเวลาที่พี่ทำงานอยู่ที่ โรงเรียนนายร้อยตอนนั้นก็มีการแต่งตั้งท่านพลเอกมนตรีสังขทรัพย์ให้เป็น ประธาน ของบริษัทแคทเทเลคอมท่านเป็นประธานบอร์ดพอดีหน้าห้องเป็น staff เนี่ยเป็นเพื่อนพี่ท่านก็บอกว่าพี่เนี่ยความรู้โทรคมน้อยมีแต่ความรู้ management ไปหาไอ้ที่มันแน่สิไอ้โทรคมอ่ะมันมีไหมในกองทัพ เพื่อนพี่ก็บอกมีอยู่คนหนึ่ง <laughs> ก็โทรมาเรียกพี่พอไปถึงท่านก็เล่าให้ฟังตกลงอยากมาทำงานกับพี่ไหมถ้าพี่ให้น้องเป็นเลขาเสนาธิการบกถามบอกว่าจะมาทำงานด้วยไหมจะตอบไม่เหรอ <laughs> เป็นทหารก็ต้องครับลูกเดียวก็เริ่มเห็น รัฐวิสาหกิจทางด้านโทรคมนาคมการบริหารจัดการรัฐวิสาหกิจ แล้วก็หลังจากนั้น ท่านออกจากตำแหน่งประธานบอร์ดก็มีคนชวนไปทำงานที่กสทช.ซึ่งเมื่อก่อนเป็นกทช.
อืม
เป็นอนุกรรมการ พอพี่เข้าไปปั๊บโอ้โหนี่มันระดับนานาชาติเลยนะ มันทำงานแบบ international มาก
อืม
พี่ก็สนใจพี่ก็อยากได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับโทรคมแต่การเราของทหารเนี่ยถึงเป็นเรื่องใหญ่มากคือคนจบโรงเรียนนายร้อยเนี่ย ถ้ามาเป็น ทหารแล้วพี่ก็เชื่อในเรื่องพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน พี่ก็ไปกราบ ร.5 ที่ประทับยืนอยู่ข้างหน้ากสทช.ถ้าข้าพเจ้าสามารถช่วยงานของพระองค์ท่านได้
อืม
ก็ขอให้ท่านได้ประทานตำแหน่ง
อืม
นี้เพื่อที่จะเข้าไปทำงานแต่ถ้าพระองค์ท่านคิดว่าข้าพเจ้าเนี่ยเป็นทหารแล้วเป็นประโยชน์มากกว่าก็ขอให้ไม่ได้แล้วกัน
อ่า
พี่ก็ไม่ต้องตัดสินใจละ ก็เลยไปสมัคร
<laughs> ค่ะ
ก็ปรากฏมันได้
อืม
<laughs> ก็เลยได้รับเลือกเป็นรองประธานกสทช.และก็อีกตำแหน่งหนึ่งเป็นประธานกรรมการกิจการโทรคมนาคม
อย่างผลงานที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีผลงานชิ้นไหนที่รู้สึกว่าเนี่ยเป็นชิ้นโบแดงที่เราได้ทำคะ
จริงๆแล้ว ก็คือการประมูลคลื่น 2.1 กิกะเฮิรตซ์ คลื่น 3G
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็น 4G ละปีหน้าคาดว่า 2.1 กิกะเฮิรตซ์จะเป็นคลื่น 4G ที่ น่าสนใจ
อืม
อันนี้พี่ก็ภาคภูมิใจเพราะเนื่องจากว่าคลื่นนี้ มันว่างมาเป็น10ปีแล้วมันควรจะประมูลหรือควรจะใช้งานมาเป็นเวลา10ปีแล้ว
อืม
ที่ต่างประเทศเขาใช้เป็น10ปีแล้ว
อืม
แต่เราก็ มารับตำแหน่งปั๊บเราก็เอามาให้ประชาชนใช้งาน
คุณผู้ชมค่ะได้ฟังแนวคิดนะคะของแขกรับเชิญท่านนี้แล้วนะคะต้องบอกว่ามองไปข้างหน้าเห็นอะไรหลายๆอย่างนะคะที่เคยทำนายพยากรณ์เอาไว้แล้ววันนี้เกิดขึ้นจริงและเดี๋ยวดูว่าในอนาคตจะเป็นจริงนะคะอย่างที่พี่มาร์ชได้บอกไว้หรือไม่แต่แน่นอนนะคะว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะย่อมมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังบุคคลที่สำคัญมากๆคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เดี๋ยวช่วงหน้านะคะนอกจากจะมาเปิดตามบ้านนี่นะคะทุกซอกทุกมุมแล้วจะได้มีโอกาสพบกับสุดที่รักที่สุดในชีวิตของพี่มาร์ชด้วยเดี๋ยวพักสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาไม่อยากให้พลาดคุณพ่อแม่คุยสนุกมาก
สนุกมาก
เดี๋ยวกลับมาคุยพร้อมกันทั้งบ้านเลย
โดยเฉพาะกับคนอื่น
ถ้าเวลาอ่านหนังสือตรงนี้นี่มันไม่นั่งอ่านแบบธรรมดาแล้วมันต้องนั่งยังไง
ให้ดู นี่พี่ก็ยังทำ paper วิชาการ
อ๋อ
ทางพวก telecom อะไรอย่างเงี้ยและนี่ก็เป็นหนังสือพวก
ค่ะ เดี๋ยวดูหนังสือ
4G เทคโนโลยีอันนี้เป็นหนังสือที่คนไม่ค่อยรู้ว่าพี่ชอบอ่าน
นี่มันแฟชั่นน่ะ
วันนี้ถือว่าเป็น มีความสุขทางใจและจะได้เจอคนที่ยิ่งใหญ่ อย่างที่ผมได้ดูให้คุณทิพย์มานี่มันคุณยิ่งใหญ่จริงๆ
ชลรัศมีกับVIP
เราพร้อมให้บริการและดูแลทุกท่าน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด มหาชน
ถึงเวลาแห่งความสุขแล้ว
สนุกสนานร่วมกันทุกเส้นทาง สะดวกสบายทุกครั้งที่จองตั๋ว สุขใจทุกครั้งที่ได้รับ ทุกเรื่องราวการเดินทาง บขส.เพิ่มความสุขให้ทุกคน บริษัทขนส่งจำกัด ขนส่งความสุขทั่วไทย
วิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ แม้จะยิ่งใหญ่ แต่น้ำใจคนไทย ใหญ่ยิ่งกว่า บสก.ขอเป็นอีกหนึ่งแรงในการฟื้นฟูและช่วยเหลือสังคม ให้กลับมาสดใสดังเดิม บสก.องค์กรไทยเพื่อสังคมไทย
กลับมาทำงานก่อนแล้วแม่เดี๋ยวปีหน้าเอามาใหม่
ขับรถดีๆนะลูก อย่ากินเหล้าบนรถนะ
ไม่กินแล้วไม่ต้องเป็นห่วง
แน่ใจหรือว่าปีหน้าจะได้กลับมาถ้ากลับกันแบบนี้ ช่วงอันตรายนั้นไม่ใช่แค่ขามาหรือตอนอยู่เท่านั้น ขากลับก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่มักเกิดอุบัติเหตุขึ้นเสมอๆเมาแล้วขับอาจต้องหลับตลอดชีวิต โปรดคิดสักนิดก่อนเดินทางทุกครั้งอ้าวฟังแล้วเข้าบ้านไปนอนให้หายเมา
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทาง
บินฟรีสู่ฮ่องกงหรือสิงคโปร์ได้จริงได้เลยไม่ต้องลุ้นช็อป 20,000 บาทที่ King Power บินฟรีกับคาเท่แปซิฟิกวันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้ที่รางน้ำศรีวารีและพัทยา King Power King of Duty Free
กลับมาทำงานก่อนแล้วแม่เดี๋ยวปีหน้าเอามาใหม่
ขับรถดีๆนะลูก อย่ากินเหล้าบนรถนะ
ไม่กินแล้วไม่ต้องเป็นห่วง
แน่ใจหรือว่าปีหน้าจะได้กลับมาถ้ากลับกันแบบนี้ ช่วงอันตรายนั้นไม่ใช่แค่ขามาหรือตอนอยู่เท่านั้น ขากลับก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่มักเกิดอุบัติเหตุขึ้นเสมอๆเมาแล้วขับอาจต้องหลับตลอดชีวิต โปรดคิดสักนิดก่อนเดินทางทุกครั้งอ้าวฟังแล้วเข้าบ้านไปนอนให้หายเมา
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทาง
ชลรัศมีกับ VIP
ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย d t แท ไตรเน็ต 3 โครงข่ายอัจฉริยะ บสก.องค์กรไทยเพื่อสังคมไทย BB Clinic and Appearance you can choose สไตล์ความงามที่คุณเลือกได้ โอ้โหกลับเข้าสู่รายการชลรัศมีกับ VIP นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ทิพย์ยังไม่ได้ออกจากบ้านนะคะพี่มาร์ชเนี่ยไปร้านกาแฟอะไรที่ไหนนี่ตรงนี้คือบ้านดาดฟ้า
ดาดฟ้ามันจะได้มีประโยชน์
มันเก๋มากค่ะเรานึกไม่ถึงว่าจากข้างล่างเนี่ยขึ้นมาแล้วข้างบนจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเดินหน่อยนี่เป็นหญ้าปลอม
หญ้าปลอม
ปกติมาถึงนั่งประจำนี่จะมานั่งตัวไหน
ตรงนู้น
นั่งชิงช้า
จริงๆจะเอาไปลองนั่งดูสิ
แต่มันแบบว่า มันก็ทำให้เหมือนกับเวลาเราทำงานกลับมาแล้วมันก็แบบผ่อนคลาย
ใช่ ไม่มีอะไรพิเศษเลยเป็นแค่ ดาดฟ้าแล้วก็ไม่ มีต้นไม้แล้วก็มีเก้าอี้เหล็กธรรมดาความมีค่ามันคือ หลานแล้วก็พี่น้องพ่อแม่คุยกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันบางทีคุณพ่อก็บอก พ่อดูดวง ระวังเดือนหน้ามันจะมีอะไรหนักๆนะวิธีการก็คืออย่าพูด มากอย่าตอบโต้
คุณพ่อนี่เป็นหมอดูประจำตัวคือคอยเช็คดวงให้ตลอดเลย
คุณพ่อตอนแรกพี่ไม่เชื่อคุณพ่อเพราะว่าพี่กับคุณพ่อไม่สนิทกันมากตอน สมัยเด็กๆคุณพ่อไม่ได้เลี้ยงเพราะว่าคุณพ่อเป็นราชการแต่พอโตขึ้นพ่ออยู่กับบ้านพ่อก็เริ่มใช้วิชาโหราศาสตร์ที่ร่ำเรียนมาแต่เป็นร้อยเอกตอนที่พี่สมัครกสทช.ก็ให้คุณพ่อดูคุณพ่อบอกดูหลายรอบแล้วกลัวจะได้พี่บอกเฮ้ยพ่อมันไม่ใช่เรื่องง่ายเขาบอกว่าเฮ้ยแต่ดวงเนี่ยยศมันไม่ขึ้นเลย
ค่ะ <laughs> อ๋ออย่างนี้เลย
บอกพ่อยศมันไม่ขึ้นมันอาจจะไม่ใช่บอกแต่มันไม่ใช่มันมีอะไรอยู่อย่างหนึ่งที่เป็นพลัง
ยศมันไม่
ที่ทำให้ต้องเปลี่ยนชีวิตอย่างกระทันหัน
นอกจากมุมนี้ที่เป็นที่พักผ่อนกับครอบครัวแล้วเห็นบอกว่ามุมหนังสือเป็นอีกมุมโปรดหนึ่งเหรอคะ
พี่จะอ่านหนังสือพี่จะไม่นั่งอ่านบนโต๊ะ พี่จะ
นอนอ่านสบายๆมีความสุขกับการอ่านอ้าว
นอนอ่านแล้วก็ขีดเขียน ใช่
ถ้างั้นเดี๋ยวขอไปดูแล้วกันว่าไอ้ตรงที่บอกว่ามุมหนังสือแต่ไม่เหมือนมุมหนังสือนี่มันเป็นยังไง
ไปดู
นี่โอ้โห
เชิญเลยครับ
ห้องนี้คือห้องอะไรคะ
ดูซิห้องอะไรเนี่ย มีหมอน
ดูเหมือนจะเป็นห้องแต่ว่าเป็นเตียงนอนย่อมๆหรือเปล่าหรืออะไร
มีที่ จริงๆเป็นที่อ่านหนังสือแต่ว่าพี่เป็นคนเริ่มเบื่อการอ่านหนังสือบนโต๊ะมันเครียดก
ก็เลยต้องมาอ่านบ็นเหมือนโซฟานอนอย่างนี้โซฟาเบดเนี่ยนะ
เลย ใช่เวลาทำ paper ก็ขีดเขียนนั่ง อะไรเงี้ย
เนี่ยขอดูสิถ้าเวลาอ่านหนังสือตรงนี้นี่ <laughs> มันไม่นั่งอ่านแบบธรรมดาแล้วมันต้องนั่งยังไง
อ่านให้ดู นี่พี่ก็ยังทำ paper วิชาการ ทางพวก telecom อะไรเงี้ยพี่ก็วันๆก็มานั่งแถวๆนี้
ค่ะ มันดูสบายมากอ่ะ
นั่งดูทีวีบ้างอะไรบ้างแล้วนี่ก็เป็นหนังสือพวก
เดี๋ยวดูหนังสือ
4G เทคโนโลยี
แต่เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ยอันนี้หนังสือฮะ
อ๋อ <laughs> แล้วเก็บไว้ก่อนเนี่ย
L Man โอ๊ยเดี๋ยว นี่ก็เป็นหนังสือที่พี่มาร์ชอ่านเหมือนกันหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นหนังสือที่คนไม่ค่อยรู้ว่าพี่ชอบอ่าน
นี่มันแฟชั่นน่ะ โอ้โห
มัน
มาร์ทโมเซล
จริงๆมันไม่ใช่ว่าเราชอบสินค้าเขาแต่ปรากฏว่า เราก็ไปอ่านประวัติปรากฏว่าโอ้โหมันแบบมันอินนะทั้งที่เป็นคนที่แบบไม่มี background ความรู้เลยแล้วก็เป็นเด็กกำพร้า เหลือแต่ตัวคนเดียวแล้วก็ไปทำงานกับพระกับโบสถ์แล้วก็มีวิธีคิดเห็นภาพวาดตามโบสถ์ตามอะไร
เออ
ต่างๆการดีไซน์อะไรต่างๆปรากฏว่าเขาก็ตั้งร้านขายของพวกสินค้าพวกนี้แล้วตอนหลังก็ดีไซน์กลายเป็นเสื้อผ้าก็คือมาดามโคโค่ชาแนล
ทิพย์รู้สึกว่าจริงๆเนี่ยแฟชั่นไม่ใช่ตัวหลักที่พี่มาร์ชชอบแต่พี่มาร์ชดูในความคิดวิธีคิดของคนที่เขาคิดแฟชั่น
ใช่ มาดามโคโค่ชาแนลเนี่ยเขา มี passion เขาทำอะไรในสิ่งที่เขารัก
นะ เขาต้องรักก่อน
ใช่แล้วมันจะสำเร็จ แต่ว่าถ้าเราทำตามชาวบ้านเขาเราอยากเป็นผบ.ทบ.ก็ต้องเป็นทหารราบ
เออ
<laughs> พี่ก็คงไม่ได้เป็นกสทช.เพราะว่าพี่จะเป็นทางสื่อสารพี่ถึงมีความรู้ทางด้านโทรคมนาคม
ไม่ใช่แค่หนังสือที่ชอบเห็นมีทีวีแบบนี้ไม่รู้มีคาราโอเกะหรือเปล่าว่าปกติชอบร้องเพลงด้วย
ตรงนี้คงไม่มีแต่ข้างล่างจะมีแต่หลานๆพี่ไม่ค่อยมีเวลาแต่จริงๆก็ ชอบ
มีนักร้องในดวงใจอะไรไหมคะ
มีเจเจตริน
อ่ะเดี๋ยวขอร้องสักนิดนึงได้ไหมเพลงโปรดของพี่เจ
โอ้ อย่าเลย
สักนิดนึง
เก็บเอาคำว่าเสียใจ กองไว้ตรงนั้น เพราะมัน ไม่มีค่าอันใดไปอยู่ที่ไหน มาจบ
โอ้
ทำไม่ได้
นี่ถ้าไม่มาทำงานด้านนี้นะคิดว่ามีสิทธิ์ไปเป็นนักร้อง
เพราะพี่เจคงไม่มีงานทำ
โอ้มันก็เป็นแบบอีกมุมนึงนะที่รู้สึกว่าจริงๆคนเราเนี่ยทำงานที่เรารักทำงานที่อาจจะต้องจริงจังเนี่ยแต่ในชีวิตส่วนตัวเราก็ไม่จำเป็นต้องซีเรียสขนาดนั้น
มันต้องมี ใช่มันต้องมีทางออกในเรื่องความเครียด
นะที่อยากเห็นมากๆเลยว่าต้นแบบนะคะที่ทำให้พี่มาร์ชเนี่ยวันนี้คือเรียกว่าทั้งบู๊ทั้งบุญทุกอย่างได้เนี่ยไม่รู้จะได้มาจากสองท่านนี้หรือเปล่า
ไม่รู้
คุณพ่อกับคุณแม่นะคะเป็นช่วงสงกรานต์ด้วยที่ถือว่าเป็นวันครอบครัววันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ให้เกียรตินะอยู่ที่บ้านที่เดี๋ยวเราจะไปคุยกันด้วยถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาเลยดีกว่า
วันนี้ถือว่าเป็น มีความสุขทางใจและจะได้เจอคนที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ผมได้ดูดวงให้คุณทิพย์มานี่มันคุณยิ่งใหญ่จริงๆแล้วก็ก่อนที่ทำอะไรต่อไปก็คง มอบดวงของคุณให้คุณไว้
โอ้
ผูกดวง
คุณพ่อ
ให้คุณ
มีผูกดวงให้ไปที่เรียบร้อยสรุปคุณพ่อพี่มาร์คตอนแรกบอกว่าเป็นทหารจริงๆแล้วเป็นสำนักดูดวงหรือว่ายังไงคะ
ไม่ใช่คุณพ่อเนี่ยเคยเล่าให้พี่ฟังว่าเรียนศึกษาโหราศาสตร์ด้วยตนเองตั้งแต่ร้อยเอกใช่ไหมพ่ออ่านหนังสือ
ตั้งแต่ร้อยเอกศึกษาเรื่องดวงดาวเนี่ยไม่ว่าอย่างไรยังเรื่องลายมือพ่อไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ พ่อจึงทุ่มเทชีวิตจิตใจ
วันนี้เห็นลูกๆประสบความสำเร็จทุกคนนะคะโดยเฉพาะพี่มาร์คซึ่งเป็นพี่คนโตยังมีอะไรที่คุณพ่อยังห่วงใยในฐานะที่แหมยังไงก็ยังเป็นเด็กในสายตาคุณพ่ออยู่ตลอดด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมมีลูก3 คนนะผมมีความห่วงใยทุกคนแล้วก็ ให้อิสระเสรีที่จะทำได้อันไหนที่คิดว่าจะแนะนำได้เพราะเป็นผู้อาวุโสเคยมีประสบการณ์ก็จะแนะนำแต่สำหรับของมาร์ทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ทั่วไปแล้วเนี่ยเขาเป็นคนมีระเบียบวินัยเป็นคนขยันขันแข็งใจร้อนแต่พอไปอยู่กสทช.พ่อก็แนะนำว่าต้องเย็นลง ต้องอดทนอดกลั้นเพราะเราทำไม่ใช่ทำงานไปสอนหนังสือหาไปสอนหนังสือไปทำงานนี้เพื่อประเทศชาติที่ยิ่งใหญ่ถ้ามันล้มเหลวปั๊บประเทศชาติจะล้าหลังไปอีกหลายสิบปี
เรียนถามคุณแม่นะคะเพราะว่าเกือบ
ค่ะ
20 ปีที่คุณพ่อเนี่ยต้องออกไปนะปฏิบัติงานในต่างจังหวัดตลอดเลยคุณแม่เลี้ยงดูนะคะพี่มาร์ชมาค่ะวันนี้ภาคภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้ยังไงคะ
ค่ะ ค่ะภาคภูมิใจมากค่ะ
นะคะ
ดีใจ
ค่ะเห็นบอกว่าเป็นคู่ที่สนิทกันมากหลายๆอย่างพี่มาร์ช
ค่ะ
ได้นิสัยใจคออะไรต่างๆจากการที่อยู่กับคุณแม่
ค่ะค่ะค่ะเป็นคนตรงเวลาซื่อสัตย์สุจริตค่ะแล้วคุณแม่รักมาก แต่รักลูกทุกๆคนนะคะ
ค่ะวันนี้เองยังมีอะไรที่คุณแม่ยังห่วงใยในลูกชายคนนี้
ห่วงตลอดนะคะ
พี่มาร์ชมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ
ก็จริงๆก็คุยกันเกือบทุกวันถึงพี่กับเด็กก็ มาทักทายคุณพ่อคุณแม่พ่อก็จะเตือนนู่นเตือนนี่เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าพอมาวันนี้ก็คิดว่าคุณพ่อคุณแม่คงเข้าใจวิธีการทำงานแล้ว แล้วก็ เริ่มจะ ทำใจได้กับข่าว ที่ไม่ดีบ้างอะไรบ้างเพราะว่าในที่สุดคุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้จักเรามากที่สุดว่าเรา เป็นยังไง
นะคะ
ในบางเรื่องคุณพ่อคุณแม่สงสัยก็จะถามตรงๆลึกๆอะไรเงี้ยว่าเป็นไงเราก็บอกตรงๆคุณพ่อแม่ก็หมดห่วง เพราะหลังๆมาก็เริ่มจะไม่ถามเรื่องงานแล้ว <laughs> ถามว่าจะไปเที่ยวไหน
ค่ะนะท้ายที่สุดนี้ถ้าจะให้พี่มาร์ชให้คำนิยามของผู้ชายที่ชื่อเศรษฐพงค์ มะลิสุวรรณพี่มาร์ชจะบอกกับคุณผู้ชมว่าไงคะ
จะบอกเป็นสิ่งที่เป็นหลักการทั่วไปเนี่ย เราไม่สามารถสร้างตัวเราให้ประสบความสำเร็จได้ ด้วยดวงชะตาหรือโชค
ค่ะ
แต่เราสามารถสร้างชีวิตเราได้คือการทำงาน ด้วยการทำงานด้วยการสร้างตัวเองให้มีความแข็งแกร่งทางด้านวิชาการ ความรู้ ความสามารถและสิ่งที่สำคัญคือเราต้องมีความอดทน แล้วก็ เป็นคนที่ให้เกียรติผู้อื่น และในที่สุดทุกอย่างมันก็จะ ดำเนินการไปที่ประสบความสำเร็จ
นะคะแล้วก็ในวันนี้นะคะเห็นว่าพี่มาร์ชนะคะก็มีอะไรพิเศษที่จะมอบให้กับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มาแม่
จ้า
ก็เนื่องด้วยวันปีใหม่ไทยสงกรานต์ก็ขอให้ พ่อแม่ มีความสุข แล้วก็เชื่อว่าคุณพ่อแม่มีความสุขอยู่แล้วแล้วก็มาร์ชก็สัญญาว่าจะทำงานอย่างด้วยความอดทนตั้งใจ เพื่อประโยชน์ประเทศชาติแล้วก็ ทำให้ตระกูลของเรา เป็นที่ยอมรับ กับสังคมเพราะเนื่องจากว่าเราทำงานเพื่อประเทศชาติมันก็เดิมพันด้วยชื่อเสียงของตระกูลเหมือนกัน
ก็
วันนี้นะคะทิพย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่มาร์ชนะคะครอบครัวมะลิสุวรรณนะคะที่ทำให้ทิพย์และคุณผู้ชมวันนี้อิ่มใจมากๆได้เห็นความรักความอบอุ่นนะคะได้เห็นตัวตนของพี่มาร์ชในอีกมุมหนึ่งวันนี้เราทึ่งแล้วเราเองมีความมั่นใจว่าเราสามารถที่จะฝากความหวังโทรคมนาคมไว้กับผู้ชายคนนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้เราได้ติดตามเรื่องราวของผู้ชายที่เก่งไปแล้วท่านหนึ่งนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกัน
จ้า
9:20 น.กับเรื่องราวของแขกรับเชิญ VIP ที่เป็นผู้หญิงเก่งกันบ้างนะคะส่วนช่องทางติดต่อของเราค่ะ Facebook IG ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะเข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยค่ะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมนะคะมีความสุขมากๆในวันหยุดและอย่าลืมนะคะใช้เวลาวันหยุดยาวๆแบบนี้กับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่และคนที่คุณรักด้วยวันนี้นะคะเราสามคนนะคะรวมถึงทิพย์ด้วยลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ